สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องของพีทเหมือนเดิมนะครับวันนี้เอารถเก๋งเล็กนะฮะมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเผื่อใครที่อยากได้รถราคาไม่แพงนะแต่สมรรถนะ เกินคุ้มแน่นอนนะกับคันนี้ที่ผมเอามารีวิวนะเป็น Mazda 2 โฉมซีดานนะฮะเป็นรุ่น 1.5 Elegance นะครับ ต้องบอกว่า Mazda 2 โฉมนี้นะครับ เป็นโฉมที่ขายดีมากๆเลยในช่วงที่ออกมาใหม่ๆ นะมียอดขายที่แบบว่าต้องจองกันข้ามปีเลย นะในยุคนั้นนะครับถือว่ารูปร่างหน้าตานะสมรรถนะต่างๆ นะเป็นที่ยอมรับได้นะครับ และปัจจุบันนี้ก็ยังมี วิ่งนะครับตามท้องถนนอยู่เยอะพอสมควรนะและก็ไม่ค่อยจุกจิกด้วย นะฮะคันนี้นะครับต้องบอกว่าประวัตินี่ดีมากๆเลยนะฮะเป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะเป็นรถที่ เจ้าของเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับใช้รถบริษัท นะฮะ ทางนั้นจึงเป็นรถที่สภาพเนี่ย ถือว่าเกือบเต็ม 100% เลยนะปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยนะ น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์กันนะครับดูโดยรวมแล้วภาพรวมนะครับภายนอกเนี่ยนะ ยังดูสวยงามยังดูกิฟอยู่เลยนะฮะ รับประกันเลยนะไม่มีชนหนักนะครับนะแต่ร่องรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆมีบ้างนะครับตามอายุของเขานะแต่ว่าชนหนักไม่มีแน่นอนนี่ผมรับประกัน นะรูปแบบของ Mazda 2 ตัวนี้เป็น ตัวซีดาน 4 ประตูนะครับ นะแม็กก็ตรงรุ่นนะ แต่ยางเขาเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวผมดูปียางให้ก่อนนะฮะ เพราะว่าดอกยางนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะยางปี 20 4 เส้นเลยนะครับยางปี 20 ตัวนี้นะครับก็ใช้ได้อีกนาน นะมาดูในส่วนของภายในนะตัวนี้นะครับ คือตรงบอกว่า 1.5 เนี่ยนะครับเครื่อง 1,500 เนี่ย เป็น Eco Car เฟสแรกเลยนะครับสำหรับบ้านเรานะฮะก่อนที่จะมี 1,200 ก่อนที่มี Eco Car เฟส2หรือพวก 1,200 เข้ามานะถือว่า ตัว 1,500 ของ Mazda ตัวนี้นะครับ นะก็ถือว่า ตอบโจทย์ดีเรื่องของความประหยัดด้วยนะฮะแล้วก็อัตราเร่งที่ดีด้วยแล้วก็รวมไปถึงสมรรถนะของตัวรถ นะครับ แล้วก็ออปชั่นต่างๆในตัวรถด้วยนะฮะจะเห็นว่าคันนี้เนี่ย สะอาดสะอ้านมากเลยนะเบาะภายในเนี่ยสวยๆเลยนะครับคือด้านหลังแทบจะไม่มีการใช้งานเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะเป็นรถที่ใช้งานคนเดียวนะครับ นะกระจกทุกบานเนี่ยมีสัญลักษณ์ของ Mazda อยู่ นะคันนี้ถ้าได้ไปก็คุ้มค่ามากเลยนะครับกับราคาไม่ถึง 300,000 นะคันนี้เปิดอยู่เพียงแค่ 259,000 นะครับ นะกับออปชั่นที่ได้นะครับแล้วก็กับปีรถ ปี 2013 นะคันนี้ปี 2013 นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของเลขไมล์ นะครับอันนี้ไมล์เพียงแค่ 40,000 กับอีก55 กิโลนะครับ กุญแจนะครับรีโมท1ชุดแล้วก็ สำรองอีก1ชุดนะครับใช้ได้ทั้ง2ดอกนะ ฮะ ให้ดูเลขไมล์กันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้แอร์เย็นมากๆนะ นี่ นะครับ นี่ผมสตาร์ทให้ดูนะ นี่ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นรถที่สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะภายในนะครับ เจ้าของก็ อย่างที่บอกนะครับใช้งานน้อยนะ มือเดียวนะครับ แอร์เย็นนะแอร์เย็นไวนะครับอันนี้ผมเปิดแค่เกียร์หนึ่งนะครับ ตาเร่งดีนะครับ มาตรวัดเนี่ยยังบอกในเรื่องของอุณหภูมิของน้ำด้วยนะครับเป็น multifunction นะถ้าตรงพวงมาลัยนะครับแล้วก็ออกแบบเหมือนรถยุโรปนะครับเหมือนพวก BM เหมือนพวก มินิไปเงี้ยนะครับพอทรง servo ทรงกลมนี้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะก็จับถนัดดีนะฮะ ช่องแอร์เป็นทรงกลมนะฮะหมุนได้180องศา คือหมุนได้รอบทิศเลยนะฮะเย็นไวด้วยนะครับ นะรอบเครื่องก็อยู่ที่ 1,000 รอบนะฮะสตาร์ทใหม่ๆนะฮะ นะ นี่คือในส่วนของ ออปชันนะครับเป็นวิทยุ CD MP3 FM AM ได้หมดนะครับนะ นะครับ ในส่วนของ ช่องนี้ก็จะเป็น USB AUX แล้วก็ Power Outlet ให้ นะครับก็เพียงพอเนาะต่อการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นเก๊ะ เป็น2ชั้น นะครับ อันนี้ชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นหนึ่งเก๊ะใส่ของเป็น2ชั้นนะครับตัวนี้ นะถ้าใครสนใจนะครับรถสวยๆแบบนี้ราคาไม่แพงนะแล้วก็ไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0961496985 นะครับเบอร์นี้เบอร์เดิมนะครับยินดีให้บริการนะฮะคันนี้ผมว่าคุ้มค่าแหละนะครับราคาไม่ถึง 300,000 ในรถปี 2013 ด้วยนะครับ นะอยู่ที่259,000 บาทนี่ก็ถือว่า คุ้มค่าแล้วก็ซื้อสดไม่มีแวตนะครับซื้อสดไม่มีแวตคันนี้นะครับ ซื้อสดไม่มีแวตนะครับถ้าใครสนใจโครงสร้างหลักเดิมๆนะครับ นะสีก็ยังเดิม นะครับไม่มีการทำสีเพราะว่า รถไม่ได้ช้ำอะไรนะครับ ใช้งานก็น้อยนะฮะ ดูสภาพนะครับยังใหม่ยังกิ๊กอยู่เลย ก็ สนใจก็โทรเข้ามานะครับนะภาษี ในส่วนของภาษีนี้ได้ปี 2566 นะครับ 20 มีนานะครับ เนี่ยก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ สะดวกโทรก็โทรเลยนะครับนะไม่สะดวกโทรก็ฝากเบอร์หรือฝาก ช่องทางการติดต่อกลับก็ได้นะครับเดี๋ยวทางผมโทรสอบให้ข้อมูลนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็โทรสอบถามเข้ามาหรือว่า พิมพ์เข้ามาในใต้คลิปก็ได้นะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากนำเสนอนะเพราะว่า รถใช้งานไม่เยอะนะครับรถใช้งานไม่เยอะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ